พญามังรายเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ ยี่สิบห้า แห่งหิรัญนครเงินยางเชียงลาว เสด็จขึ้นเสวยราชเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสอง พระองค์ทรงสร้างเมืองหลายแห่ง เป็นต้นว่าเมืองเชียงรายเวียงกุมกามและเมืองเชียงใหม่ซึ่งภายหลังเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาจึงถือกันว่าพระองค์เป็นปฐมบรมกษัตริย์ของอาณาจักรล้านนา พญามังรายทรงออกแสวงหาชัยภูมิเพื่อสร้างเมืองเชียงใหม่ พระองค์เสด็จออกจากเวียงกุมกาม และทรงแวะตั้งค่ายพักแรมณบริเวณแห่งนี้ โดยให้ทหารและเสนาอำมาตย์ สร้างหนังรั้วขึ้นมา วัดนี้จึงมีหลักฐานปรากฏใน โคลงนิราศหริภุญชัย พุทธศักราช สองพันหกสิบ
ธรรมเมสกรวะสัมเพ สการวะริโตธานะโตยาวรวจนังสา ตา โว โน สุนันตุธรรมรัญญา อริยเมตไตเห็นโย โพธิสัตตาวกาทัญโยอริยสาวกาจาปุถุชนะ กันตาลิเควิมาเนติเประเทจกรรมเมตรุปนากหันเน เคหาวัตถุเมเขเตอรมวัตถุเมเขเตติโยแห่งตนแล้วขอเจ้าตั้งหลายจงเล็งหันกุลแห่งบุคคลตั้งหลายกระทำกรรมอันนักอันใหญ่ในกาลบัดนี้อนันตาธัมมสวนกาโล อายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตานะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตการเข้า เข้ากรรมเป็นคุรุกรรม อาณาอันใหญ่ชันนีผู้ข้าตั้งหลายก็ได้โขกวายโต๊ะแต่งน้อมนำมายังโตปาปุพาราชา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ออกมาเป็นก่อนนาประทานและเครื่องบรรณาการของควายกล้วยอ้อยใหญ่เป้าตา โอ เร มา จาติสังราชาอัตระโอปัสสะเมื่อพ้นเสียจากอนาคตภัยเนี่ยน้อยใหญ่เจ็บเมื่อยไข้ไอในตนของ เป็นต้นไปต้องมีต้องพักตา
คะน้ามาให้ฉันกินสิ
อ๋อ คณะ
โอ้โห วันนี้หวงหน่อย ฮะ
โย นอ ยา เหยียบนอ โย นอ ยา นอ เหยียบนอ